อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านหากชีวิตตอนนี้กำลังเจอกับทางตัน เรามีวิธีสร้างพลังบวก แรงดึงดูดความสำเร็จจากสิ่งที่มองไม่เห็นมาฝากท่านผู้ฟังค่ะ หากตอนนี้ชีวิตเจอกับทางตัน การงานไม่รุ่ง ความรักไม่ปัง หรือสุขภาพไม่ดีขึ้นสักที หยิบจับอะไรก็ไม่สำเร็จสักอย่าง จนถึงจุดที่เราได้แต่ภาวนาและตั้งคำถามว่า ทำไมเราต้องเจอเรื่องแบบนี้ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ก่อนอื่นช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ในวันที่เราหมดหนทาง หลายคนเลือกที่จะหันหน้าไปพึ่งพลังที่มองไม่เห็น นั่นก็คือการบนบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การบนบานไม่ใช่แค่การขอธรรมดา แต่เป็นการแลกเปลี่ยนที่มีเงื่อนไข เรายื่นข้อเสนอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยความหวังว่า ถ้าสิ่งที่เราขอสำเร็จ เราจะตอบแทนด้วยสิ่งที่เราสัญญาไว้ แต่คำถามที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ทำไมมนุษย์ถึงต้องยังคงยึดมั่นกับการบนบาน นั่นคือความเชื่อ ความหวัง หรือเป็นเพียงกลไกทางจิตวิทยา ที่ช่วยให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ นั่นเองค่ะ ในคลิปนี้เราจะมากล่าวถึงการบนบานที่คนส่วนมากทำแล้วได้ผล นำมาฝากท่านผู้ฟังกันค่ะ ความเชื่อเรื่องการบนบานมีตั้งแต่สมัยโบราณอยู่คู่สังคมไทยมาช้านาน บนบานตั้งแต่ศาลพระภูมิหน้าปากซอย ไปจนถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชื่อดังระดับประเทศ อย่างศาลพระพรหมเอราวัณ หรือหลวงพ่อโสธร ท่านผู้ฟังเคยบนบานอะไรไปแล้วได้ผลหรือไม่ แล้วคุณเคยไปบนบานเรื่องอะไรกันบ้าง สัญญากับอะไรกันไว้ และที่สำคัญบนบานแล้วได้จริงหรือไม่ แล้วคุณล่ะ เคยบนบานไหม แล้วเรื่องที่คุณขอนั้นสำเร็จหรือไม่ ใครที่ไปขอบนบานศาลกล่าว แต่บนแล้วไม่เห็นผล วันนี้มีเคล็ดลับบนบานอย่างไรให้เห็นผลมาฝากค่ะ แต่ที่สำคัญคือ เมื่อบนแล้วต้องกลับมาแก้บนด้วย เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราเป็นคนผิดสัจจะ เราก็จะบนบานไปไม่เห็นผล เตรียมตัวรับฟังวิธีบนบานที่ได้ผลดังนี้ค่ะ 1. ขอพรแต่สิ่งที่ดีงาม สิ่งที่เป็นบาปเป็นกรรมจะไม่ขอเด็ดขาด เพราะเวลาที่เรากำลังขอพรหรือบนบานใดๆ ต้องมีความศรัทธาในคุณงามความดีของท่านอย่างแท้จริง 2. ขอพรให้พอดีกับบุญตนเอง อย่าขอพรที่เป็นไปไม่ได้ หรือเกินตัว ยกตัวอย่างเช่น ทำบุญ10 บาท แต่ขอให้ถูกรางวัลที่1 ถือว่าเกินบุญตนเอง เอาให้พอดีกับเหตุการณ์และปัจจัย และพฤติกรรมที่เราได้กระทำไป ทั้งในด้านดีและด้านที่ไม่ดี 3. เคล็ดลับการสวดบนบาน จิตต้องนิ่งเสียก่อน แล้วถึงสวด ถ้าในขณะที่เราสวดนั้น มีอาการขนลุก ปิติในใจ น้ำตาไหล หรือมีแสงสว่างในจิตขึ้นมาแบบฉับพลัน ได้ยินเสียงสวดมนต์ และเสียงกระซิบข้างหู อาการใดอาการหนึ่ง ขอให้พึงรู้ไว้ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงหน้า ท่านได้รับทราบถึงการมาของเราแล้ว 4. เมื่อรับปากจะทำอะไรแล้ว ต้องทำให้ท่านเห็นเสียก่อน เช่น บนบานว่าจะงดกินเนื้อสัตว์7 วัน ถ้าลูกชายได้งานทำ ก็จงงดกินเนื้อสัตว์ตั้งแต่วันที่บอกกับท่านเลย ไม่ต้องรอให้ถึงสิ่งที่ต้องการแล้วจึงทำ สิ่งนี้เป็นเคล็ดที่จะทำให้เราได้ในสิ่งที่ขอเร็วขึ้น 5. หมั่นทำบุญให้มาก ลดกรรมชั่วให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ จะเกิดความอัศจรรย์ขึ้นแน่นอนในเร็ววันค่ะ การบนบานควรใช้ธูปกี่ดอก ถ้าเป็น1ดอก เป็นเรื่องที่เน้นเจาะจง เกี่ยวกับผีบ้านผีเรือน วิญญาณภาคพื้น เช่นการจุดไหว้เจ้าที่ หรือผีบ้านผีเรือน ถ้าจุด3ดอก เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการบูชา พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ถ้าจุด5ดอก เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการบูชา พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณบิดา คุณมารดา และครูบาอาจารย์ ถ้าจุดธูป7ดอก เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณ ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ ครูอาจารย์ที่เสียชีวิตแล้ว ถ้าจุดธูป9ดอก เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการสักการะบูชา เจ้าป่าเจ้าเขา หรือรุกขเทวดาศาลพระภูมิ ศาลเทพ ถ้าจุด11ดอก เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการบูชาเทวดาชั้นสูง หากจุด16ดอก เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการบูชาเทพชั้นสูงเช่น บูชาพรหม หรือใช้จุดกลางแจ้ง จุดธูปเทพยดา ทั้ง16ชั้นฟ้าด้วย บทสวดบนบาน มีดังนี้ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมนะโมพุทธายะ เมื่อท่องคาถาเสร็จแล้ว ให้ตั้งจิตอธิษฐานขอพร ให้กล่าวชื่อ นามสกุล จากนั้น ก็ให้กล่าวบนบานที่ปรารถนา โดยระบุให้ชัดเจนว่า ขอให้สำเร็จภายในเมื่อไหร่ และจะตอบแทนด้วยอะไร จำนวนเท่าไหร่ นานแค่ไหน วิธีการที่เรานำมาฝากในคลิปนี้ สามารถปรับได้ตามพื้นที่หรือที่ที่ท่านไป ให้เหมาะสมกับสถานที่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านบนบานศาลกล่าวไว้ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และมีสติกับการดำเนินชีวิตทุกขณะลมหายใจ ขอขอบพระคุณ ท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันค่ะ สำหรับวันนี้ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บ อย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สุขภาพแข็งแรงมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ สาธุ